วันนี้เราอยู่กับพี่นิสสัน Teana นะคะ เอ็กซ์ วี Navigator Sunroof นะคะ คันนี้นะคะจอดเท่ๆนะคะ อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ที่เต็นท์ พี เอส Auto บ้านสวนนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะ มาพร้อมกับสีขาวมุกแบบดูแบบ มุกธรรมชาติสวยๆนะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ให้นะคะ มุมนี้หนึ่งตำแหน่งอีกด้านหนึ่งอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ จะมีไฟนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็มีแบบครอบสีดำนะคะ ที่ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย โอเค สำหรับล้อนะคะ เราได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางใหม่มิชลินนั่นเอง กระจกด้านข้างนะคะ เป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวเรียบร้อยนะคะ มีกล้องด้วยนะด้านล่างนะคะ มือจับเป็นโครเมียมที่ประตูทั้งสี่บานเลยนะคะ กรอบหน้าต่างมีลายเส้นนะคะ เดินลายเส้นโครเมียมให้ด้วยทุกคน วิ้งวิ้งมาก นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มุมนี้เป็นไงบ้างทุกคน สวยไหม นะคะ ด้านหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ถึงสี่ตำแหน่งนะคะ แล้วก็มี Front Nissan Teana สองจุดห้า เอ็กซ์ วี นะคะ ท่อคู่ใช้งานได้จริง สอง ตำแหน่งนะจ๊ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพลอยจะเปิดท้ายให้ดูช่องสัมภาระกันว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดมาแล้วนะคะ ได้ช่องสัมภาระที่กว้างพอสมควรเลยทีเดียว กว้างมากเลยแหละนะคะ แล้วก็มีส่วนของการปูพรมนะคะ สะอาดตา กลิ่นไม่อับชื้นนะคะ ยังหอมอยู่เลย อุปกรณ์ เอส โอ เอส และยางอะไหล่นะคะ มิชลินนะคะ ใส่ให้ไว้ครบแล้วนะคะ สำหรับด้านในนะคะ มาดูกันนะ ด้านในนะคะ ทุกที่นั่งจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะ แปดทิศทางที่นั่งคนขับนะ เข้ามาด้านในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับซอสคือปรับโหมดต่างๆได้นะคะ ควบคุมหน้าจอนะคะ หน้าจอไม่ว่าจะเป็นการรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีทั้ง Map มีทั้ง Navigator นะคะ แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ อยู่ตรงนี้ แอร์จะเป็น แอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับฉ่ำๆได้เลยนะคะ ในส่วนของช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ ช่องวางแก้วเขาทำมาสวยหรูมาก ทุกคนนะคะ มีลายแบบ ลายละเลื่อละเลื่อแบบว่า ผสมทอง บลิงบลิงสวย เอ๊ะ อธิบายยังไงได้บ้าง นะคะ เปิดมาแล้วนะคะ วางของที่แบบไม่ลึกเกินไป วางของที่ลึกได้นะคะ สองชั้นเลยทีเดียวนะคะ นี่ทุกคนจะบอกว่าคันนี้นะมาพร้อมกับ book service ภาษีพรบพร้อมนะคะ ม่านบังแดดยังไม่ได้แกะนะจ๊ะ ยังไม่ได้แกะนะ เปิดมามีไฟที่กระจกด้วยทุกคนนะคะ นี่ มีกล้องนะคะ มีกล้องที่กระจกด้วยนะ เก๊ะใส่แว่นนะคะ มีไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟหน้าเก๋ง แอล อี ดี นะคะ เปิด roof ขึ้นไปได้นะคะ รับแสงหน่อยนะคะ รับลมหน่อยก็ได้เลยทุกคนนะคะ ด้านหลังนะคะ บริเวณที่นั่งกว้างมากนะคะ มีความเป็นส่วนตัวเลยนะ ต่างคนต่างนั่งสบายได้เลยนะคะ มีที่พักแขนช่องวางแก้วให้นะคะ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของนี่ม่านบังแดดให้ด้วยนะจ๊ะ มีไฟข้างหลังด้วยนะจ๊ะ โอเคนะ คันนี้ก็เป็นคันที่เพียบพร้อมอีกคันนะ กุญแจคันนี้จะเป็น Smart Keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม Push Start ตรงนี้สบายๆนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากจริงๆ คันนี้นะคะ จะบอกว่าไมล์นะคะ แสนนิดๆนะคะ กับรถนะคะที่สวยทั้งภายนอกนะคะ ยันไปภายในเลยทีเดียวนะ คันนี้ทุกคนราคานะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะนะ ปกติป้ายแดงเป็นล้านนะคะ วันนี้ที่ พี เอส Auto เราขายกันเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ให้พิเศษสำหรับทุกคนเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีเครดิตดีอย่าลืมมาออกรถกันนะ เรามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ฝากกันไว้อีกคันนึงค่ะสำหรับ Nissan Teana เอ็กซ์ วี Navi นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะจ๊ะ พร้อมแล้วจองออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยได้ที่เบอร์ด้านล่างแล้วก็แอดไลน์มานะคะ เรามีนะคะแอดมินคอยรับสายอยู่นะคะ อยากได้คันไหนเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน ให้ทุกคนได้รถตรงใจกันไว้ใช้งานนะคะ เราคัดพิเศษมาให้แล้วฝากกันไว้ด้วยนะคะคันนี้ Nissan Teana เอ็กซ์ วี Navigator ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ